รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Kids
Smart Kids เด็กไฮเทค
เด็กไฮเทค ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมแพทลูกพี่หลามครับ ผมพี่ลูกพี่หลามเหมือนกันครับ
นี่คือรายการที่จะนำเอาความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ หรือว่าเทคโนโลยีรวมไปถึงการระวังภัยในโลกไซเบอร์นะครับ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมทุกสัปดาห์นะครับ ผ่านพิธีกรตัวน้อยๆ 2 คนนี้ น้องแพทกับน้องพีทลูกชายของผมเอง <laughs> นะฮะนำเสนอกันมาหลายสัปดาห์มากๆ แล้วเราดูกันเนี่ยใครที่เป็นแฟนประจำของรายการนี้นะครับ ดูกันมาน่าจะเกินครึ่งปีแล้ว
ครับใช่
นะฮะเกินครึ่งปีแล้วนะครับ
หลายสัปดาห์แล้ว
ก็สนุกสนานกันในแต่ละสัปดาห์เนื้อเรื่องก็เข้มข้นทุกสัปดาห์นะครับหลายๆช่วงของเราเนี่ยนะจะแบ่งออกเป็นหลายช่วงมากอย่างช่วงแรกของรายการชื่อช่วงอะไรนะ
สนุกคิดวิทยาศาสตร์ครับ
วันนี้นำเสนอเรื่องอะไรครับ
กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ
โอ้หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับพูดถึงกล้องโทรทัศน์อวกาศที่มีประโยชน์ต่อนักวิทยาศาสตร์มากๆนั่นก็คือ Hubble
ฮับเบิลรุ่นแรกๆ
นะฮะ มารุ่นที่ 2 ก็คือ James Webb นี่ตัวนี้นี่จะอภินิหารขนาดไหนเดี๋ยวต้องรอชมกันนะครับในช่วงเทคโนโลยีนะครับช่วงที่
เจมส์เว็บ
2 ของน้องพีทคือช่วง
ทันโลกทันเทคครับ
วันนี้นำเสนอเรื่องอะไรครับ
ซีรีส์ AI ตอนที่ 8 ครับ
โอ้ AI เดินทางมาถึงตอนที่ 8 แล้ว
ครับ
นะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
AI ในมือถือครับ
AI Phone
ครับ
โอ้โห
AI Phone
ส่วนช่วงระวังภัยไซเบอร์วันนี้นะครับเตือนภัยเลยใครที่มือถือเสีย แล้วจะส่งซ่อม สิ่งที่คุณต้องระวังมากที่สุดก็คือข้อมูลบนโทรศัพท์มือถือของคุณ นั่นคือทรัพย์สินส่วนบุคคลของคุณเลยนะครับระวังให้มากๆเข้าไว้เดี๋ยวเราจะสอนว่าวิธีการระวังต้องทำยังไงนะครับอ่ะไปช่วงแรกกันเลยไป
ครับ บาย
สนุกคิดวิทยาศาสตร์
เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับ สนุกคิดวิทยาศาสตร์ วันนี้เรามาคุยเรื่องกล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บกันครับ
ครับผมหลังจากเรารู้จักฮับเบิลไปแล้วนะฮะ
แล้วก็ต้องรู้จักเจมส์เว็บ
ฮับเบิลก็ใกล้หมดอายุแล้วเนาะถึง 2030 นี้กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลก็จะหมดอายุแต่อาจจะทำงานต่อได้อีกสัก
ใช่ อาจจะอยู่ต่อได้
2-3 ปี แล้วถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเราก็จะไม่ซ่อมเขาแล้วเราก็จะปล่อยให้เขาได้พักผ่อนกัน ใช่ไหมครับ ในระหว่างที่ฮับเบิลปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มข้นเนี่ย สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์หรือว่านักดาราศาสตร์เนี่ยเขาได้เห็น การทำงานของฮับเบิลเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เช่น กล้องที่ฮับเบิลเอาขึ้นไปถ่ายดวงดาวเนี่ยเป็นกล้องแบบ visible light ก็คือกล้องแบบถ่ายแสงที่เรามองเห็น ถ่ายพวกรังสี UV ได้ แล้วก็ถ่ายแบบใกล้ๆอินฟราเรดได้ คือเรียกว่า near infrared เท่านั้น ก็คือได้ประมาณ 800-900 นาโนเมตร เข้าไปในย่านอินฟราเรดได้นิดหน่อย แต่เลยจากนั้นจะไม่เห็นแล้ว มันก็เลยทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่า ถ้าเราสามารถถ่ายเข้าไปในอินฟราเรดได้อะเราก็จะได้ความรู้เยอะขึ้นมากกว่านี้ เขาก็เลยคิดว่างั้นเราจะสร้างกล้องอีกตัวหนึ่ง
อืม
ที่เป็นกล้องเจมส์เว็บตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะตอนนั้นจะสร้างกล้องอีกตัวหนึ่ง ที่มีคุณสมบัติของกล้องที่สามารถถ่ายในย่านอินฟราเรดได้มากกว่านี้ไปจนถึงกลางอินฟราเรดเลย mid infrared นี่คือประมาณ 2-3 พันนาโนมิเตอร์
โห
รวมไปถึงสิ่งที่ฮับเบิลเป็นเนี่ยคืออยู่ในวงโคจรโลก
ครับ
บางจังหวะที่ตรงกับดวงอาทิตย์ แสงจากดวงอาทิตย์ก็หักเหมาแล้วก็รบกวนฮับเบิลได้เหมือนกัน เขาก็เลยจะหาว่าถ้ากล้องตัวใหม่เนี่ยเราจะต้องไปอยู่ตรงไหนอะเราถึงจะไม่โดนแสงใดๆรบกวนเลย
อืม
จึงเกิดทฤษฎีของการวางตำแหน่งกล้องของเจมส์เว็บตัวนี้นะฮะ อยู่ที่ตำแหน่งที่ชื่อว่า
ลากังพอยต์
ลากานพอยต์หรือลากลอง
ลากลองพอยต์
เป็นภาษาฝรั่งเศส จุดลากลองอยู่ห่างจากโลกออกไป
หลัง 1,500,000 กิโลเมตร
1,500,000 กิโลเมตร ทำไมเราถึงต้องไป 1,500,000 กิโลเมตร เพราะว่า แรงโน้มถ่วงสนามความโน้มถ่วงของโลกและดวงอาทิตย์ มันจะมีสนามความโน้มถ่วงทั้งคู่ แล้วจะมีจุดตัดของสนามความโน้มถ่วง ที่มันเกิดจุดสมดุล จุดสมดุลนี่แหละที่เราเรียกว่า Lagrange point หรือ Lagrange point ทำให้วัตถุที่ไปอยู่ในจุดนั้น จะโคจรตามโลกรอบดวงอาทิตย์ อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับโลก เพราะถ้าเราปล่อยกล้องโทรทัศน์อวกาศไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ มันก็จะลอยเท้งเต้งไปเรื่อยๆ ถูกไหม
หายไปเลย
แล้วมันก็อาจจะหายไปหรือว่าเสียตำแหน่งของตัวเองไป ถ้าเราอยากให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่คงที่ แล้วมีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วย มีจุด Lagrange point นี่แหละที่สามารถอยู่ได้
อืม
จุด Lagrange point มีทั้งหมด 5 จุดด้วยกันครับ สมมติ แพทเป็นโลก
โอเค
สมมติพีทเป็นดวงอาทิตย์ นะฮะ จุด Lagrange point จุดที่ 1 คือ นับจากแพทตรงมายังดวงอาทิตย์1,500,000 กิโลเมตร สมมติตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้คือ1,500,000 กิโลเมตร
ตรงนี้คือ
อันเนี้ย
1,500,000
ซึ่งตรงกับดวงอาทิตย์เลย จุดที่ 2 คือตรงข้ามกับจุดนี้คือนับไปข้างหลังโลก
ก็ข้างหลัง
1,500,000 กิโลเมตร
โอเค
จุดที่ 3 คือมาทางซ้าย
ฝั่งซ้าย1,500,000 กิโลเมตรทางขวา
1,500,000 กิโลเมตร ฝั่งขวา 1,500,000 กิโลเมตร
1,500,000 กิโลเมตร
และจุดที่ 5 คือจุดที่อยู่ด้านหลังดวงอาทิตย์
ข้างหลังดวงอาทิตย์
ซึ่งไม่ใช่1,500,000 กิโลเมตรแต่เป็นจุดเดียวกับโลกคือ150ล้านกิโลเมตรถ้ามีวัตถุใดวัตถุหนึ่งอยู่ใน5จุดนี้แล้วโคจรในวงกลมสั้นๆเหมือนวงโคจรรอบโลกวัตถุเหล่านั้นจะหมุนตามโลกไปเรื่อยๆแล้วเจมส์เว็บจะไปอยู่ตรงไหนครับ
เขาจะไปอยู่หลังลากรานพอยต์ข้างหลังโลก
หลังโลกเพราะอะไรครับ
เพราะว่าจะแสงอาทิตย์จะได้ไม่บัง
โอ้เพื่อหลบแสงอาทิตย์ถูกไหมครับ
ใช่
เจมส์เว็บจึงถูกออกแบบให้ไปอยู่ที่จุดลากรานพอยต์ที่2ซึ่งอยู่เลยจากโลกไป
1,500,000 กิโลเมตร
1,500,000 กิโลเมตรนะฮะบินไปส่งตรงนั้นแล้วก็วนวงโคจรอยู่ตรงนั้นกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่ากล้องฮับเบิลเยอะมาก
มันเลยต้องพับ
เพราะเรารู้แล้วเราต้องการกล้องที่มีขนาดใหญ่กว่านี้มีกระจกสะท้อนแสงที่ใหญ่กว่านี้
จะได้ถ่ายภาพได้กว้างขึ้น
มีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่านี้เพื่อที่จะถ่ายภาพได้ละเอียดยิ่งขึ้นพอเราออกแบบใหญ่มากมันใส่จรวดไม่ได้อะทำยังไงครับ
ต้อง พับ
ต้องพับเพราะอยู่บนอวกาศไม่มีมนุษย์อวกาศออกมาประกอบให้นะมันต้องพับแล้วกางออกเองได้นั่นคือความยากของกล้องเจมส์เว็บเพราะว่า
ให้ อ๋อเดี๋ยว
จะกางออกยังไงเนี่ยต้องทำการทดสอบก่อนตอนเขาออกแบบทีแรกเนี่ยกล้องเจมส์เว็บเนี่ยกางปีกออกมาเนี่ยกางชิ้นส่วนออกมาเรียบร้อยนะฮะ มีโอกาสผิดพลาดทั้งหมด 26,000 โอกาส
โอ้โห
ต้องใช้เวลาอีก12 ปีลดความผิดพลาดลงจนกระทั่งล่าสุดก่อนขึ้นไปเนี่ยเหลือ 250 จาก
อู้ ลดลงมาเยอะเลย
26,000 โอกาสเหลือ250 โอกาสที่จะผิดพลาดสุดท้ายก็เราก็เหลือแค่ลุ้นว่ากล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บส่งขึ้นไปบนอวกาศเสร็จปุ๊บจรวดขับดันปึ้งบินไปจนถึงลากรานพอยต์
จะรอดหรือไม่รอด
แล้วก็ไปตีวงโคจรอยู่บนลากรานพอยต์แล้วก็เริ่มกางปีกกางแผงโซล่าเซลล์กางกระจกสะท้อนแสงออกมา
จะรอดไหม
ใช้เวลา1 เดือนครึ่ง สุดท้ายเราทำสำเร็จครับเจมส์เว็บนะครับก็ไปด้วยกล้องที่มีคุณภาพดีกว่า ฮับเบิลนะครับสามารถถ่ายในระดับอินฟราเรดระดับกลางได้ถ่ายภาพออกมา5ภาพแรกนี่เดี๋ยวให้เด็กๆดูครับ นี่ครับภาพแรกนี้เป็นภาพ
เนบิวลา
หน้าผาแห่งดวงดาวนี
ไม่เคยเห็นแต่อันนี้ดีกว่า
่ ใช่นะฮะภาพนี้จริงๆแล้วเป็นภาพที่ตัดมานะครับให้เหมือนกับหน้าผาต่อมาครับภาพที่2คือภาพ Deep Field เราเคยเห็น Deep Field ของ Hubble แล้วเนาะ
ครับ
คราวนี้เราจะเห็น Deep Field ของ James Webb ครับ
สว่างกว่าเยอะ
สว่างกว่าเยอะสีสันคมชัดกว่าเยอะเห็นรูปทรงของกาแล็กซี่ชัดกว่าเยอะแถมเรายังสามารถดูได้ง่ายด้วยตาเปล่าเรารู้เลยว่าดาวดวงไหนอยู่ในกาแล็กซี่เดียวกันกับเราแถม
ดีเทลเยอะมาก
ยังได้สิ่งที่เรียกว่าข้อมูลสเปกตรัมทางแสงอันนี้คือรูปที่ 3ที่มีกราฟนะฮะมีกราฟอยู่แล้วก็มีแสงเงาเป็นเงาดาวเรืองๆอยู่ข้างหลังภาพนี้คือภาพสเปกตรัมของแสงพอเราเป็นกล้องอินฟราเรดเนี่ยเราสามารถแยกแสงออกเป็นชนิดต่างๆได้ซึ่งแสงเนี่ยถ้ามันเดินทางผ่านไฮโดรเจนเราก็จะอ่านได้ว่ามันผ่านไฮโดรเจนถ้ามันผ่านมีเทนถ้ามันผ่านออกซิเจน
โอ้
เราก็จะได้ค่าของสีแต่ละสีที่แตกต่างกัน มันทำให้เรารู้อะไรครับ เรารู้ว่าดาวดวงนั้นน่ะมีอะไรบ้าง
ถ้ามีออกซิเจนแล้วก็อยู่ได้
โอ้โหท่านโอ้โหนี่นะเป็นไง
บางทีถ้าเกิดมีออกซิเจนอาจจะมีสิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิตอยู่เป็นไปได้
เอเลี่ยนเป็นไปได้
นี่ไงเปิดโลกเลยเจมส์เว็บเนี่ยสามารถทำให้เราส่องดาวที่เราไปไม่ถึงอ่ะแต่เรารู้ได้ว่าดาวดวงนั้นมีแร่ธาตุอะไรบ้าง เท่ากับว่าเรามีกล้องโทรทัศน์อวกาศที่ดีมากๆตอนนี้ถูกไหมฮะนั่นก็คือเจมส์เว็บ
ครับ ครับ
ทุกครั้งที่เจมส์เว็บถ่ายภาพแล้วงานวิจัยออกมาเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยก็จะส่งออกมา แล้วคนทั่วโลกก็จะได้ข้อมูลเยอะขึ้นนะฮะก็จะเป็นประโยชน์ต่อเรามากยิ่งขึ้น นี่คือกล้องโทรทัศน์อวกาศที่ดีมากๆ แล้วเราไม่ได้มีแค่เจมส์เว็บอย่างเดียว บนโลกนี้นะครับมีกล้องโทรทัศน์อวกาศเยอะแยะมากมายที่ตั้งอยู่บนโลก แล้วเราก็ยังกำลังมี กล้องโทรทัศน์ดวงใหม่ๆนะฮะกล้องใหม่ๆ ที่กำลังตามขึ้นไปแล้วทำงานในอีกด้านอื่นๆด้วย ซึ่งจะนำเสนอในสัปดาห์หน้า งั้นช่วงนี้เราไปต่อช่วงที่ 2 ของรายการกันก่อนครับ ทันโลกทันเทค
ทันเทค
ทันโลกทันเทค
เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับทันโลกทันเทคครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง AI ในมือถือที่เก่งกว่าเดิมครับ
ครับผมโอเค มีเติมคำว่าเก่งกว่าเดิมเข้าไปหน่อยนึง <laughs> เพราะว่าเราเคยคุยกันแล้ว
ครับ
ว่าบนโทรศัพท์มือถือมันมี Siri มี Google Assistant อยู่แล้ว นั่นก็ AI อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
แต่ทำไม ถึงต้องมียุคมือถือ AI ขึ้นมาอีก
เพราะว่า AI ในมือถือเก่งกว่าเดิม
เก่งกว่าเดิมถูกต้อง สมัยก่อนเรามี AI เนี่ยเอาไว้ถามตอบเฉยๆ
ไปเสิร์ชใน Google ถ้าไม่มีคำตอบ
ใช่
ก็เราก็ไม่ได้คำตอบ
ใช่ ทีนี้ผลจากการที่ Google มี Gemini Google ก็เลยเอา Gemini เนี่ยมาแบ่งส่วนเล็กๆ น้อยๆ แล้วเอามารันบนโทรศัพท์มือถือได้ เขาเรียกว่า Gemini Nano ดึงเอาความสามารถบางอย่าง เช่น ความสามารถด้านการประมวลผลภาพการ Generative ความสามารถด้านการฟังเสียงแล้วถอดมาเป็นข้อความ และความสามารถในการสรุปใจความทั้งหมด
โอ้สรุปใจความทั้งหมดนี่
ออกมาเป็นฟีเจอร์ใหม่ ซึ่งโทรศัพท์ที่ทำฟีเจอร์เหล่านี้ได้เพิ่งเริ่มต้นเมื่อตอนต้นปี 2024 ที่ผ่านมา นั่นก็คือโทรศัพท์ตัวแรก แต่เราจะไม่พูดชื่อยี่ห้อ เพราะเราจะไม่โฆษณาให้เขา
ครับ ครับ
นะฮะ เป็นโทรศัพท์ที่มีชื่อรุ่นมีเลข 2 กับเลข 4 มาจากประเทศเกาหลี <laughs> เราจะบอกแค่นี้ ตัวนั้นเนี่ยถือเป็นโทรศัพท์ตัวแรกที่เรียกตัวเองว่า
ค่ายมือถือ
AI Phone
ครับ เพราะมี AI อยู่ในมือถือที่เก่งกว่า
ใช่
Siri แล้วก็เก่งกว่า
นี่
Google Assistant
ทำอะไรได้บ้าง
แปลภาษา
โทรศัพท์ก่อนสมมติเราโทรศัพท์
อ๋อ
สมมติพีชจะโทรศัพท์คุยกับคนญี่ปุ่น
มันแปลภาษาให้เลย
สมมุติ เราพีทต้องไปตั้งค่า
ครับ
ในมือถือของพีท
ครับ
ว่าพีทจะพูดภาษาอะไร แล้ว
พีชพูดภาษาไทยอีกฝั่งหนึ่งจะพูดภาษาอะไรญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแล้ว
เสร็จแล้วพอโทรหากันเรากด Live Translate
พีทบอกว่า ฮัลโหลเขาก็จะแปลเป็นภาษาญี่ปุ่น
อโน อะไรอีก คุณชื่ออะไร
คุณชื่ออะไร
มุชิมุชิ <laughs> แล้วคนญี่ปุ่นก็จะฟังรู้เรื่อง
ใช่
คนญี่ปุ่นก็สามารถตอบกลับมาแล้วคนญี่ปุ่นพูดว่า อาริกาโตโกไซมัส ก็ขอบคุณนะครับที่ติดต่อมา
เขาก็จะแปลภาษาให้พีท
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับที่ ตอบมา
เห็นไหมแล้วไม่ใช่แค่แปลภาษาอย่างเดียวนะสมมุติเราไป ดูอะไรอะเราไปดูไอ้พวกแบบเว็บไซต์อะที่เป็นภาษาอังกฤษอะ พีทแพทอาจจะยังไม่เก่งภาษาอังกฤษยังอ่านไม่ออกทุกคำใช่ไหม
ก็แปลภาษาได้
ก็สามารถแปลหน้าเว็บเนี่ยเป็นภาษาไทยเอาภาษาไทยแทนที่ลงไปเลยแปลภาษาได้อย่างเดียวไม่พอ AI มันฉลาดกว่านั้นอีกมันอ่านแล้วมันสรุปใจความให้เราได้ด้วย สมมุติเว็บไซต์ยาวขนาดนี้ 3A4 ใช้เวลาอ่านประมาณ5นาทีเรากดให้ AI แปล สรุปใจความให้เลย
ใช้เวลาอ่าน
อ่านได้ภายในครึ่งนาที
ใช้เวลาให้ประมาณ10วิเหลือ3บรรทัดบอกเลยว่าบทความนี้คือพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้ววิธีการ
3 บรรทัด
search ของเราก็เปลี่ยนไปเมื่อก่อนเราจะ search หาอะไรเราต้องพิมพ์ ถูกไหมฮะ คราวนี้ไม่ต้องแล้วเรายกกล้องขึ้นมาแล้วเอานิ้วชี้ สิ่งนี้คืออะไร
ฮะ
เขาจะหาข้อมูลมาให้ทันที
จริงเหรอ
เขาเรียกว่า circle to search
วงกลมคำนั้น
วงกลมคำนั้นก็จะเจอสิ่งนั้นหาความหมายเลยว่าอันนี้ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนข้อมูลเป็นยังไงหรือว่าจะไปซื้อที่ไหนช้อปปิ้งที่ไหนทีนี้เมนูกล้อง AI ก็เข้าไปช่วยด้วย
อือหือ
สมมติ พีทถ่ายรูปมาแล้วพีทรูปเอียง
อุ้ย
พีทอยากจะปรับรูปให้ตรงพอปรับรูปให้ตรงเนี่ยสมมติรูปมันเอียงอย่างนี้ใช่ไหมพอเราปรับให้ตรงเนี่ยฟื้บปุ๊บเนี่ยไอ้ส่วนตรงนี้มันหายไปไอ้สามเหลี่ยมตรงนี้มันหายไป
เยอะ แล้วเขาก็ generate ส่วนที่หายไป
AI สามารถ generate ภาพส่วนที่หายไปเติมเข้าไปได้
เจ๋งมาก
หรือพีทถ่ายรูปอยู่คนเดียวเอาตัดเอาแพทอีกรูปหนึ่งมาอยู่ข้างๆพีทก็ได้ทำได้ทุกอย่างเลย
มันดีมากเลยนะ
นี่คือความเป็น generative ของ
จริงเหรอ
AI เก่งมากๆหรือแม้กระทั่งตอนถ่ายรูปพีทอาจจะเผลอหลับตา
หรือ
AI แก้ได้ยังไงรู้ไหม
หารูป
อืม
เขาจะถ่ายรูปเก็บไว้ตั้งแต่พีทลืมตาอยู่ แล้วพอพีทหลับตารูปที่เราถ่ายใช่ไหมเขาจะไปเอาภาพที่ลืมเขาจะไปเอาลูกตานั้นมาแปะแทนแล้ว สมมติตอนถ่ายรูปพีทลืมยิ้ม แต่ก่อนถ่ายพีทยิ้มไว้แล้ว เขาสามารถไปเอารอยยิ้มนั้นน่ะมาแทนที่ได้
โอ้โห
เจ๋งไหม
เฮ้ยอย่างนี้มันแบบ auto เลยดีมาก
ใช่ไหมฮะพอมี AI เข้ามาอยู่ในมือถือแล้วเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยเราจะสามารถทำสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นเช่นถ้าเราอยากจะส่งอีเมลใช่ไหม เราก็บอก AI ว่า AI ช่วยส่งอีเมลหาคนนี้หน่อย บอกเราว่าเราไม่ว่างวันที่นี้วันที่นี้ แล้วเดี๋ยวเราจะว่างอีกทีเราจะติดต่อกลับไปมันสามารถพิมพ์ทุกอย่างให้เราได้เลย
ส่งไลน์ได้ไหม
ไลน์ก็ได้ส่งอะไรก็ได้
ใช่
นะเพราะพอมี AI อยู่ในมือถือเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยยี่ห้ออื่นๆก็จะตามมา เราก็จะมีกันทุกเครื่อง พอมีทุกเครื่องแล้วเนี่ยคนใช้ต้องใช้ให้เป็น ต้องรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง
ต้องรู้มันทำอะไรได้ถ้าเกิด
แล้วก็ต้องใช้ให้เป็น
ไม่รู้ก็ไม่รู้จะใช้ยังไง
ไม่งั้นก็จะไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับ
ใช่
อย่างนั้นโลกมันก้าวไปอยู่ตลอดเวลาน้องๆหนูๆทุกคนก็ต้องคอยติดตามอยู่สม่ำเสมอว่ามีเรื่องอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาบ้างแล้วเราทำอะไรได้บ้าง ถูกไหมครับคอยบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ อ่ะจบช่วงที่2ครับทันโลกทันเทคเราไปต่อช่วงที่3กันครับระวังภัยไซเบอร์
ระวังภัยไซเบอร์
ระวังภัยไซเบอร์ ช่วงที่3ของรายการครับระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้จะมาเตือนคนที่โทรศัพท์เสียแล้วส่งไปซ่อม
ครับ
สิ่งที่ต้องระวังมากๆคืออะไรครับเด็ก
คือข้อมูลในเครื่องเรา
ๆใช่
มีความส่วนตัว
นะฮะบางคนอาจจะคิดว่าโอ้โทรศัพท์ของเราเนี่ยเราไม่ได้มีข้อมูลความลับอะไรเราไม่จำเป็นต้องไปเป็นห่วงเรื่องของข้อมูลเราหรอกว่าใครจะขโมยไปมีแต่รูปถ่ายที่เราถ่ายเชื่อไหมครับว่ารูปถ่ายก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลด้วยเช่นกันเขาสามารถเอารูปถ่ายนั้นไปวิเคราะห์ได้ นะครับ ถ้าคุณถ่ายยืนถ่ายอยู่หน้าบ้าน ภาพข้างหลังคืออะไร
บ้าน
คือบ้าน ถ้าเอาภาพบ้านนั้นไปแมปใน Google Map รู้ไหมครับว่าบ้านคุณอยู่ไหน
รู้
รู้
การที่คนอื่นรู้ตำแหน่งที่บ้านเราถือเป็นอันตรายหรือไม่
อันตรายมาก
อันตรายมากแล้วโทรศัพท์มือถือมีแต่รูปไหม
มีแต่รูป
มีอย่างอื่นไหม มีอะไรบ้าง
มีวิดีโอ
วิดีโอโอ้โหวิดีโอนี่ตัวสำคัญเลย
คือก๊อปปี้เสียงมาโทรหาครอบครัวขอตังค์ 30,000
ใช่ AI ยุคใหม่สามารถเลียนแบบเสียงคนได้ถ้าในวิดีโอของคุณมีคุณพูดอยู่ตลอดเวลานอกจากรูปและวิดีโอในโทรศัพท์มือถือมีอะไรอีกครับ
เอ่อ
มีเอกสาร
เออใช่
มี user มีอีเมล
แล้วก็ password
มี password แล้วก็มี
Google
cloud ที่เราใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็น Google Drive หรือว่า Apple มีหมด ถ้าเราเข้าไปใน cloud นั้นได้ ข้อมูลส่วนตัวเรามหาศาลอยู่ในนั้น
ใช่
บางคนมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน หลักฐานทุกอย่างในชีวิตใส่ไว้บนนั้น เพื่อที่จะต้องการออนไลน์
อันตราย
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะส่งมือถือไปซ่อม เราควรจะทำอย่างไรครับ
เราสำรองข้อมูลเอาไว้ ในสมมติ
วิธีที่ปลอดภัยที่สุด
ในคอมพิวเตอร์
สำรองข้อมูลไว้ในคอมพิวเตอร์เรา แล้วล้างเครื่องเลย แล้วส่งเครื่องไปซ่อม แต่คนส่วนใหญ่ไม่ทำแบบนั้นแน่นอน
เหมือนที่พ่อเตือน
เพราะมันยุ่งยาก ถ้าเราไม่อยากทำแบบนั้น เราทำอย่างไรถึงจะปลอดภัย
หาคนที่ไว้ใจได้
นี่หาคนที่ไว้ใจได้เยี่ยมเยี่ยมมาก
จริงๆ
ขอจับมือหน่อย ยอดเยี่ยมมาก หาคนที่ไว้ใจได้ก็คือ
ถ้า
คุณจะส่งร้านซ่อมไหนที่คุณไว้ใจได้
เช่นเพื่อนอะไรเงี้ย
อะไรนะฮะ
เพื่อนไม่ก็ครอบครัวที่ซ่อมเป็น
โอ้มันจะไม่มีดิ บางคนไม่มีครอบครัวที่ซ่อมเป็นทำยังไงดีอะ
ก็ทักหาเพื่อนถ้าเกิดไม่
ระหว่างร้านซ่อมที่อยู่แบบ
รู้จักเพื่อน
โดดเดี่ยวในตามมุมต่างๆ ตามริมถนน ร้านซ่อมที่อยู่ในห้างเป็นตู้เล็กๆ กับบริษัทศูนย์ที่เขาขายคอมพิวเตอร์เรามา อันไหนเชื่อถือได้มากกว่ากัน
ศูนย์ขายคอมพิวเตอร์
ศูนย์ขายคอมพิวเตอร์
ศูนย์ขายมือถือ
ศูนย์ขายมือถือ ศูนย์ขายคอมพิวเตอร์
ที่เราซื้อมา
ที่เรา
ที่เราซื้อมา
ซื้อมา
เพราะบริษัทพวกนี้เป็นบริษัทใหญ่ๆเขามีความรับผิดชอบสูง
และเขารู้ว่า ในนั้นมันทำมาจากอะไร แล้วเขาก็เลยรู้ว่าต้องซ่อมยังไง
ใช่ เขาจะปกป้องข้อมูลเราได้ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นคนไม่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าร้านเล็กๆจะเป็นคนไม่ดี ร้านเล็กๆเป็นคนดีก็มีนะครับ
รายเล็กๆในมุม
คนที่เราไว้ใจได้ก็มี คนที่เราสนิทชิดเชื้ออุดหนุนกันมานานก็มี แต่ถ้าเราไม่รู้จักหรือเราไม่ไว้ใจ หรือแม้กระทั่งบริษัทใหญ่ๆที่เขาเปิดศูนย์บริการ พนักงานในนั้นอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือคนส่วนใหญ่มักจะมีความรู้ความเข้าใจว่าเวลาเราถ่ายภาพบนโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ครับ
คนทุกคนมักจะถ่ายภาพแบบส่วนตัวส่วนตัวแล้วก็ลบทิ้งไป
ครับ ครับ
บางทีถ่ายไว้ดูแล้วก็ดูเสร็จแล้วก็ลบทิ้งไปคิดว่าการลบภาพออกจากโทรศัพท์มือถือ ถึงแม้จะลบออกจากเมนู delete เมนูกล้องแล้วจากแกลเลอรี่แล้ว แล้วตามไปลบในถังขยะอีกเนี่ย
อือฮึ
ก็คิดว่าภาพนั้นมันจะหายไปแล้ว
หายแบบตลอดกาล
คือภาพนั้นไม่มีแล้วใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเครื่องนั้นน่ะเราสามารถดึงภาพที่ลบไปแล้วกลับมาได้
ครับ
ที่เขาเรียกว่ากู้ไฟล์
อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะหลักการทางดิจิตอลเนี่ยสิ่งที่เพิ่งลบไป มันสามารถนำกลับมาได้
ครับ
อธิบายให้ฟังสั้นๆ ดิจิทัลคือการเก็บข้อมูลแบบ 0101
ครับ
01 ก็คือกับขั้วสนามแม่เหล็ก
ครับ
ถ้าขั้วเหนือเป็น 0 ขั้วใต้เป็น 1 เวลาเขียนข้อมูลก็คือกลับไปกลับมา 10101 แล้วเวลาเราลบข้อมูลเราทำยังไงครับ
ปรับเป็นหนึ่งทั้งหมด
แล้วแต่จะปรับเป็น0หรือปรับเป็น1ก็ได้
ครับ
เวลาเราลบไปแล้วเนี่ยมันยังมีข้อมูลเดิมอยู่ว่ามันเคยสวิตช์จากบวกเป็น0หรือลบเป็น1เราสามารถย้อนกลับไปคำสั่งเดิมให้มันกลับมาที่ขั้วเดิมได้
โอ้
รูปเดิมก็จะกลับคืนมาเพราะว่าเวลาเราลบทิ้งไปแล้วเนี่ยมันจะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ว่าง คำว่าว่างเนี่ยคือเตรียมเอาไว้ว่างแต่ว่าข้อมูลเดิมยังอยู่
มิจฉาชีพเขาก็อาจจะแบบไป
ถ้าเกิดเราไปเจอคนที่ไม่ดีอ่ะร้านซ่อมที่ไม่ดีอ่ะ
ย้อนกลับ
เขาอาจจะเอามือถือเราไปแล้วไปสแกนดูว่าข้อมูลเก่าๆที่เรามีเดี๋ยวที่เราลบไปแล้วมันมีอะไรบ้าง
อือฮึ
อาจจะไปเจอรูปส่วนตัวเราแล้วเอาไปสร้างความเสื่อมเสียให้เราได้อันตรายไหมอย่างนี้
อือฮึอันตรายมาก
บางคนบอกลบไปแล้วเอากลับมาได้ยังไง เนี่ยฮะนี่คือโลกดิจิตอลครับโลกดิจิตอลสามารถเอาสิ่งที่มันหายไปแล้วกลับคืนมาได้ครับ มีวิธีเดียวที่จะไม่กลับมาเลยรูปที่ลบไปแล้วนะ ต้องมีการเขียนทับตรงบริเวณนั้นเขียนเป็นอย่างอื่นก่อน เขียนข้อมูลอย่างอื่นลงไป
เขียน
ความทรงจำเดิมถึงจะหายไป
อืม
ซึ่งเราไม่รู้ไงว่าพื้นที่ว่างเปล่าในโทรศัพท์เรามันมีเยอะ เราไม่รู้ว่ามันเขียนตรงไหนบ้างเวลามันเขียนมันสุ่มเขียนอะ
อือฮึ
มันเขียนกระจายไปในทุกที่ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับการจะส่งมือถือไปซ่อมที่ไหนก็ตามแต่นะครับต้องเลือกสถานที่ที่ไว้ใจได้เลือกบริษัทที่มีความรับผิดชอบสูงหรือเลือกร้านค้าหรือร้านซ่อมเล็กๆที่เราไว้เนื้อเชื่อใจได้เพราะฉะนั้นเก็บรักษาข้อมูลส่วนตัวของตัวเองไว้ให้ดีนะครับ ระวังภัยไซเบอร์วันนี้จบแค่นี้ไปต่อช่วงที่ 4 ของรายการนะครับช่วงสกู๊ปพิเศษคิดทัน IT
คิดทันไอที
ไอทีบาย
ปัจจุบันมีผู้หญิงและเด็กผู้หญิง เด็กผู้ชายถูกทำร้ายจากคนในครอบครัวมากขึ้น แต่การจะส่งเสียงออกมาให้ผู้อื่นรับรู้ ให้ผู้อื่นช่วยเหลือ มีแนวโน้มที่เหยื่อจะถูกทำร้ายจากคนเหล่านั้นมากขึ้น ดังนั้นเมื่อเกิดความรุนแรงขึ้นในครอบครัว สัญญาณขอความช่วยเหลือเป็นสิ่งจำเป็นยิ่ง ในต่างประเทศจึงมีแคมเปญ Signal for Help เป็นสัญญาณมือง่ายๆ เพื่อสื่อว่าตนเองกำลังถูกคุกคามอยู่ ขั้นตอนการทำสัญญาณขอความช่วยเหลือ หงายฝ่ามือออกหาคนอื่น แล้วพับนิ้วโป้งเข้าฝ่ามือ พับนิ้วที่เหลือทั้ง4มากุมนิ้วโป้งไว้ ในบ้านเราสัญญาณมือนี้อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จัก แต่ก็จำเป็นต้องศึกษาไว้เผื่อตกอยู่ในอันตรายจะได้ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นได้ โดยพ่อแม่ควรสอนให้ลูกรู้จัก สัญญาณดังกล่าวว่า นี่คือสัญญาณมือแปลว่าช่วยด้วย โดยใช้ในกรณีดังต่อไปนี้ ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือแสดงว่ากำลังถูกคุกคามอยู่ หรือใช้ขอความช่วยเหลือเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถจะพูดได้ สัญญาณมือขอความช่วยเหลือใช้ได้จริง โดยในกรณีแรกเป็นตัวอย่างเคสที่ผู้ถูกคุกคามส่งสัญญาณมือขอความช่วยเหลือจนเอาตัวรอดมาได้ โดยเหตุเกิดในสหรัฐอเมริกา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีหญิงสาววัยรุ่นอายุ 16 ปีหายตัวไปจากบ้าน สืบสวนจนพบว่าเธอถูกลักพาตัว เธอพยายามส่งสัญญาณมือขอความช่วยเหลือให้แก่รถคันอื่นๆที่ขับผ่าน ทำให้ไม่สามารถส่งเสียงได้ หากส่งเสียงคนร้ายจะรู้ตัว โชคดีเป็นของเธอ เมื่อพลเมืองดีพบเห็นสัญญาณซอสจากภาษามือที่เธอส่งไป จึงได้แจ้งตำรวจท้องถิ่นจนสามารถช่วยเหลือเธอได้ในที่สุด ขณะเดียวกันเคสสัญญาณมือที่เกิดในประเทศไทย ซึ่งไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่ากรณีแบบนี้จะเกิดขึ้นในไทยเช่นกัน เคสตัวอย่างต่อไปนี้เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านบึงได้เข้าช่วยเหลือโชเฟอร์แท็กซี่ที่ส่งสัญญาณมือขอความช่วยเหลือแบบสากล หลังถูกผู้โดยสารเมายาเสพติดว่าจ้าง และในระหว่างทางได้ทำการข่มขู่ด้วยปืน อีกทั้งยังโชว์ยาเสพติดที่ตนเองเสพทำให้โชเฟอร์รู้สึกไม่ปลอดภัย จึงออกอุบายขอเข้าห้องน้ำและตั้ง GPS มายังสภ.บ้านบึง เมื่อถึงบริเวณสถานีตำรวจจึงได้ส่งสัญญาณมือขอความช่วยเหลือ ซึ่งมีคนบริเวณนั้นเห็นในครั้งแรกยังไม่เข้าใจ โชเฟอร์จึงทำซ้ำอีกรอบ จากนั้นผู้ที่พบเห็นจึงวิ่งไปแจ้งตำรวจ และสามารถช่วยเหลือจับกุมผู้โดยสารเมายาดังกล่าวได้ ด้านโชเฟอร์แท็กซี่เล่าว่า ตนเองจำสัญญาณมือขอความช่วยเหลือดังกล่าวมาจาก TikTok โดยลองฝึกทำประมาณครึ่งวัน เพราะคิดว่าอาชีพอย่างตนมีความเสี่ยง อาจต้องเจอคนไม่ดี และไม่อาจเลือกรับผู้โดยสารได้ เพราะหากเลือกผู้โดยสารก็จะถูกร้องเรียนได้ จึงศึกษาไว้เผื่อจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แล้วก็เกิดเหตุที่ต้องนำมาใช้ได้จริงๆ สัญลักษณ์ง่ายๆในการส่งสัญญาณเตือนภัยขอความช่วยเหลือ แม้จะเป็นวิธีง่ายๆ แต่ยิ่งใหญ่มาก หากเราสามารถช่วยเหลือชีวิตคนได้จริง เพราะเหตุการณ์ไม่คาดฝันนั้นอาจเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ย่อมได้ การสอนลูกและการหมั่นฝึกวิชาเอาตัวรอดต่างๆ เมื่อเผชิญปัญหานับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เป็นทักษะชีวิตที่ควรค่าแก่การสอนลูกหลาน แต่ไม่ว่าเทคนิคใดๆในการเอาตัวรอดก็ตาม ทุกเทคนิคหากเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆ สิ่งสำคัญยิ่งกว่าอื่นใดคือการมีสติ เมื่อพบเหตุร้ายควรตั้งสติ หมั่นสังเกตและใช้ประโยชน์จากสิ่งรอบตัว เพื่อขอความช่วยเหลือและเอาตัวรอดมาให้ได้อย่างปลอดภัย
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Smart Kids
Smart Kids เด็กไฮเทค
เด็กไฮเทคเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ รายการนี้ผลิตโดย
ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา อยู่ที่ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร 10400 ครับ
และเราก็มีเว็บไซต์ของรายการด้วยนะครับ
www.etvthai.tv ครับ
และ Facebook Page ด้วยครับ
ETV Channel ครับ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับกับ 2 เด็กคนนี้และ 1 คุณพ่อ <laughs> เจอกันสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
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 ทีนี้หน้าที่ของยูคลิดทุกคนฟังแล้วจะต้องทึ่งมากๆยูคลิดเนี่ยไปด้วยเครื่องมือพิเศษไม่ใช่กล้องถ่ายรูป แต่เป็นตัวตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วง
ความโน้มถ่วง
คลื่นความโน้มถ่วง
ความโน้มถ่วง
ถ้าเราวัดปริมาณดาวที่มีทั้งดวงทุกดวงเนี่ยอยู่ในจักรวาลทั้งหมดเนี่ย เทียบกับปริมาตรทั้งหมดของจักรวาล ให้ทายเล่นๆครับว่า ดาวทั้งหมดที่เรามีอยู่นะทุกดวงเลยเอาทั้งหมดเลย เป็นปริมาณเท่าไหร่ของอวกาศทั้งหมด กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ต่อไปเป็น Image Generator
อืม
AI Image Generator ก็สร้างภาพ
ช่างภาพ
ที่เรารู้จักกันดีก็มี Midjourney
อือฮึ
DALL-E ใช่ไหมฮะ
ดออี
สองตัวนี้นะครับ จริงๆมีหลายตัวมากนะมี Lucid Pic มี Artsy คือแต่ละตัวเนี่ยจะเป็น AI ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเป็น AI ที่ตัวเล็กลง แล้วมีความเชี่ยวชาญอย่างเช่น Artsy เนี่ยเขาเน้นเลยว่า
วาดรูป
วาดรูปที่เขาวาดออกมาเนี่ยจะเป็นลายอาร์ตอย่างเดียวเป็นลายพู่กันเป็นแปลงสีอะ กับเรื่องที่สองที่ทุกคนต้องรู้ เบอร์โทร191เนี่ย เอาไว้รับสายอย่างเดียวครับไม่สามารถโทรออกได้ครับมันเป็นคู่สายโทรศัพท์ รวมที่เอาไว้รับสายอย่างเดียวไม่สามารถติดต่อกลับไปได้
ของ 911 ด้วยใช่ไหม
ก็คือไม่มีเลขให้กด มีแค่โทรได้อย่างเดียว
รับสายอย่างเดียวไม่มีการโทรออก